หลังจากเรานอนกลางวันเสร็จแล้วเราก็กำลังจะไปคาเฟ่
วันธรรมดา
ก็เมื่อวานก็มีคนอยู่นะแฟเหรอคะหรือเป็นโกโก้
อ่าเป็นโกโก้อยู่ด้านบนค่ะส่วนตัวนี้จะ
อ๋อ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ชาเขียวนมอัดแล้วดูหน้ามันดิดูหน้ามันไม่กินไม่ชอบหนูไม่ชอบ
อัดแล้วเหรอ หลวมแค่นี้ไม่แน่นจะปรับไหม
ปรับไหนอ่ะต้องขึ้นดนตรีไหมติวติวติว
คันเร่งใช้หัวแม่มือดันตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เบรกหน้า เบรกหลัง
ค่ะเอียงเลี้ยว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 ไม่ต้องเลี้ยวหักเยอะไม่ต้องเลี้ยวหักเยอะไอริสลุกเบรกอ่ะ
อ๋อตอนออกไปก็ยังไม่ตกอะค่ะ
สภาพ เปียก
ไอ้ตกก็ตอนนี้
เปียก มีอย่างที่ไหนฝนตกแดดออก
ก็นั่นไง
อันนี้เรียกว่าคุ้มไหม
อะไรนะ
บรรยากาศรอบๆตอนฝนตก
ทำไมใครจะไม่อยากเดินอยู่กลางสายฝนเนาะ
หลังจากเรานอนกลางวันเสร็จแล้วเราก็กำลังจะไปคาเฟ่เพื่อกินของว่างตอนบ่ายเนี่ยพอเราเปิดกล้องปุ๊บแดดก็ล่มขึ้นมาทันที
ดีแล้วไงแดดร่มมาดีแล้ววันธรรมดา
ก็เมื่อวานก็มีคนอยู่นะ
ว่าเรามาเย็นโอ้ยเต็มเลยอ่ะ
ข้างๆก็โต๊ะว่างก็นั่งข้างๆก็ได้
ร้อน
นั่งก็เข้าไปนั่งข้างใน
ดึงครับ
กินอะไรคะ
เอาอะไร
รับอะไรดีคะ
อ๋ออะไรอ่ะ
สามารถลดเครื่องดื่มแก้วได้นะคะ แล้วก็ลดเค้กได้ค่ะ
อืม เที่ยวอะไร
อันนี้เป็นกาแฟเหรอคะหรือเป็นโกโก้
อ่า เป็นโกโก้อยู่ด้านบนค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชาเขียวอยู่ด้านบนนะคะ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อืม มีอะไรแนะนำไหม
ถ้าเป็นแนะนำก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาค่ะ
แนะนำ
จะเป็นอ่าเสาวรสน้ำผึ้งโซดาค่ะ
อืมโซดาอืม
เที่ยวอะไรหนูเอาสตรอเบอรี่โซดา
และหล่อนให้เขาแนะนำทำไม
เอ้าไม่เขาก็ได้
กำลังคิดอยู่ระหว่างอันนี้กับชาเขียวกับโกโก้
ถ้าคุณลูกค้าชอบทานชาเขียวก็จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าชอบทานโกโก้ก็จะเป็นตัวนู้นค่ะ
เอาอะไร แหม
เอาชาเขียวก็ได้ค่ะ
เอาไง เอาเค้กไปด้วยไหมจะได้ไม่ต้อง
เอาหวานไหม
คิดไปเลยทีเดียว
ตัวไหนดีคะ จะเป็นโอริโอบลูเบอร์รี่
เอาบลูเบอร์รี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่ชีสพายนะคะ
ค่ะ เดียวเอง
คนแล้วแดงแล้ว ได้เลยอ่ะหนูหยบไปให้อีกอ่ะ
อืม
อ่ะ
อันนั้นคืออะไร
อะไร
อันนั้นคืออะไร
สตรอเบอรี่โซดา
อันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ชาเขียวนมอัดแล้ว
อัดแล้วเหรอ อืม
ชาเขียวนม
ใช่เหรอ
ใช่
ต้องคนให้มัน
ต้องคนไหมต้องคนก่อน
ไม่งั้นก็หนูก็จะได้กินแต่โซดาแล้วสตรอเบอรี่ค่ะ
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ
หรือปะ
อืม
เฮ้ยพี่ไม่คนให้มันนูน
คนแล้วไง ปกติไม่ชอบกินแบบกาแฟส้มกาแฟสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
เออ
รู้สึกว่ามันไม่อร่อย
แล้วอันนี้
มันเข้ากันเหรอ
จริงเปล่า
เออเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ อันนี้ดูแล้วกล้องฉันก็อยู่ดีปรับแสงให้
ตอบให้ดัง
อืม อืม
จ้ะ ชิมไหม นี่ชิมนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไม่นอน
อืม
อืม อันนี้เข้ากัน มันนัวนัว
อันนี้เปรี้ยวอ่ะไม่ชอบ
มันนัวนัว
ใช่ไหม
อืม
เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม
อืม อร่อยนะคะแนะนำเมนูนี้
ซ่า
ไม่ใช่เมนูแนะนำของเขาด้วย เขาเขาชี้เมนูแนะนำให้ก็ไม่ยอมสั่ง อืม
ก็ดูแล้ว
อร่อย
มีเสาวรส มันก็เปรี้ยนเหมือนกันก็เลยเลือกที่เคยกินก็คือสตรอเบอรี่
อืม อืม
ชิม
มามากินเค้ก
อ่ะ เอาเลย
อ่ะหนูไม่กินเหรอ
ที่บอกว่ามันคือแครกเกอร์
มันคือชีสเค้ก คือชีสเค้ก กินคนเดียวไม่ไหวนะบอกเลย เพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกลางวันใช่ไหม อืมแล้วก็เลอะเทอะ อืม
ไม่ทันเข้าปากเลยอือ
อืมเข้าแล้ว
อืม อืม
อืม หอมเนย อืมหอมเนย
หนูไม่ชอบถั่ว
แครกเกอร์ แครกเกอร์ผสมเนย
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็เถอะหนูไม่ชอบ
อืมชิมก่อน
อุ้ยมันก็ไม่ได้มาเพราะมันตกไปหมด
อืม ดูหน้ามันดิ ดูหน้ามัน ไม่กิน ไม่ชอบหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบไหนกินอีกทีสิ
อร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริง
นะก็บอกแล้ว
อืม เมื่อก่อนหนูเคยกินที่แบบเป็นแข็งๆกรอบๆข้างใต้มันไม่อร่อย
อืม นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ
อืมมันไม่นิ่มขนาดนั้นมันไม่แข็งขนาดนั้น
ก็มันเขาแล้วแต่คนอัดหรือเปล่า แต่อร่อยหอมหอมเนย
ไม่รู้อืม จริง
อืม
เดี๋ยวต้นขากลับไปล็อบบี้เราจะนั่งรถรางไปแล้วนะ ว่าเดินแล้วนะเหนื่อยเหนื่อย
อิ่มก็บอก
แหมกินแค่นี้อิ่ม แต่ มันก็เยอะเกินไปอ่ะ
อืม อร่อย ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อคือ
ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
อืม อืมอืม รสชาติดีค่ะ
แนะนำ
อืม จริงๆถ้าเขาทำพวกเค้กโกโก้ หนูก็คงจะสั่งเขาไป
อร่อย อันนี้ไม่ต้องใช้เตาอบไง
อืม
ไม่ยุ่งยาก
เหรอ
อืม
แค่ตีตีครีมเหรอ
เอาแครกเกอร์ผสมกับเนยแล้วก็อัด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 พิมพ์แล้วก็ผสมครีมชีสข้างบน แล้วก็ไปแช่แข็งจบ ดูเป็นคนมีความรู้
พอละ หนูกินพิซซ่าไม่ได้ <laughs> ไปกินพิซซ่าได้ไหม ไปขี่ม้าเลยไหม
ไปขี่ม้าก่อนไหมล่ะ เอ ที วี ก่อน
เอ ที วี กลางแดดเนี่ย เอาไป มันจะใจจ่อยกับขนม
ให้คิดไม่ใช่กำลังคิดอยู่ ใจอยากเล่นให้มันจบๆแล้ว
เล่น
อืม
อะไรนะ
น้องเราก็ไปขับ เอ ที วี ไงน้องขับแล้วพี่ก็เป็นคนถ่าย
หนูขับเหรอ
อืม
ไว้ใจหนูใช่ไหม
ไว้ใจมันสี่ล้อมันไม่ล้มถ้าสองล้อไม่ไว้ใจหรอก
ไม่ใช่ถึงมันจะเป็นสี่ล้อหนูก็หักเข้าข้างทางมาเลย
ก็ข้างทางก็คือข้างทางไม่สนใจไงแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบ เป็นสองล้ออย่างเงี้ย
อืม
ล้มแน่
ไม่ล้ม มาของเราต้องล้ม บอกให้พาไปขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้หรอก
ๆไม่เอา ไม่กล้า ขนาดจักรยานยังผาดโผนแต่ขนาดนั้น
หนูเหรอ
มึงเนี่ยแหละ ขอเป็นในความไม่สะดวก ทำไมทำไมดูดินูนปรับนี่
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เขาถ่ายหนูเฉยๆแล้วพี่หันข้างมันขาวนะ
อืม
พอพี่หันไปปุ๊บมันดำให้เลย
มันดำแล้วเจอตรงนี้บอกโอ้เจอพื้นที่สีดำแล้ว เขาต้องปรับให้มันขาว
น่าจะ
อืมมันก็พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็เลยพอมันกลับมาอ้าวเจอพื้นที่สีขาวแล้วปรับให้มันดำ
อืม อืมเหมือน ขาวขาวดำดำ
หมดแล้ว
อืม
หมดแล้ว หมดแล้วไปแล้วนะ
หมดแล้วไปแล้วแล้วอะไรยังกินไม่หมดเลย
เวอร์หน้า ขาวปรับเป็นนะเนี่ยขาว
อืม ต้องอยู่ให้ห่างไกลเธอ
หืม เป็นอิ่มแล้ว
แล้วไม่กินข้าวเลย
ไปเล่น เอ ที วี ก่อน กดแท็ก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  ให้ให้มันหิว แล้วพอมันหิว
คิดได้เนอะ
พอมันหิวปุ๊บแล้วก็เราค่อยไปกินพิซซ่าต่อ
มันจะขึ้นมานี่นะ มันจะขึ้นมาที่คอหอย
ไม่ขึ้นโล ถ้าถ่ายรูปอีกรอบปะล่ะ
ไม่
น่ะขาวอีกละ
ทำไมเธอ
เรากำลังจะไปไหนกันคะ เรียบผมเรียบร้อยละ
อ๋อ ไปเล่นกิจกรรมค่ะ
เล่น
เอ ที วี กัน
เอ ที วี
นะฮะ
ขับ เอ ที วี
เราดูซิว่าเราจะทันฝนไหมข้างหลัง
โหดูแดด
ดำมืดแต่มันมีฝนมาอยู่นะ
แดดขนาดนี้
ถามเปล่าว่าจะขับคนละคันอะไรอย่างนี้
อ๋อสลับกันขับก็ได้
เออ
บอกถอยขึ้นกับ
มันต้องขับไปตามไหนก็ได้เลยเหรอคะตามเส้นทางตามทาง
ไม่จะมีสนามทางเรียบให้ ด้านใน
ใส่สิ
อ้าว
ปืนมาทำไมล่ะ
แล้วทำไมหนูต้องทำไมให้หนูใส่ก่อน
อืม
มันติด
ติด
ติดเนี่ยจริง
เดี๋ยวรอให้หยุดก็ได้เดี๋ยวรอฝนซาก่อนแล้วเราค่อยไป
แมน
ติดใส่ให้หน่อย
ใส่เขาหน่อย
ต้องให้พูดหลายๆรอบ
โอ้ก็หลวมหลวมแค่นี้ไม่น่าจะปรับไหม
ปรับให้แน่นสิหล่นลงไปเอาให้คุณพี่ไม่ตายอะค่ะ
มันจะยากหน่อยแล้วแหละ
เพราะพี่ตายแล้ว
เพราะมันเล่นได้เท่านี้
ตกหนักเลยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย
ยิ่งกว่าเดิม ซื้อเสื้อทั้งหมดไหมล่ะ
ไม่ซื้อ
เอา
แล้วล่มเลยจ๊ะแล้วไอ้นี่ล่ะ พูดไป
กล้องเหรอ
ยิ่งงูดูร้านน่ะเขาไปใหญ่ต้องต้องดันมาข้างหน้าหน่อยจะได้ดูไม่ร้านมากหัว
ป่ะ เอาเธอ ใส่อ่ะ
ต้องขึ้นดนตรีไหมติวติวติว
จ้ะ
คันเร่งใช้หัวแม่มือดันตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เบรกหน้าเบรกหลัง
ค่ะ
ครับเกียร์จะเป็นออโต้ครับตรงกลางคือเกียร์ว่าง ไว้สำหรับสตาร์ทพอสตาร์ทเสร็จเราเข้าเกียร์เดินหน้าโยกขวาดันให้เข้าล็อก
อืม อืม
ครับถ้าเราจะถอยหลังรถหยุดแล้วก็โยกไปด้านหลังได้เลยครับ ครับ
อืม อันหน้าคือเกียร์ว่างสำหรับสตาร์ทใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลองสตาร์ทก่อนไหม
อันนี้
ยังไม่
สตาร์ท
สวิตช์เปิดใช่ครับ
ขึ้นลองสตาร์ทก่อน
สวิตช์เปิด
แล้วก็กดนี่สีแดงเหรอคะ
เข้าเกียร์ว่าง
เข้าแล้ว ข้างหน้าสุดแล้วนะ
อ๋อหน้าสุดเดินหน้าครับเกียร์ว่างอยู่ตรงกลาง
อ้าว อ่าจ้ะอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมเร่งแล้วอ่ะ เอายังอ่ะ หนึ่งสอง
ไม่ต้องกดอันนี้
และเป็นคันเร่งตามตัว
เดี๋ยวลิ้น เอียงเลี้ยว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 ไม่ต้องเลี้ยวหักเยอะไม่ต้องเลี้ยวหักเยอะไอริสลุกเบรก
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเลี้ยว
เลี้ยวแล้วเนี่ย
มันบิด เออไป ไป เออโอเค เยี่ยม เยี่ยม
ลงคลองก็มึง
เอียงสิหนูไม่พี่ไม่เห็นหนู
หนูเอียงแล้วเนี่ย ไปที่ไหนเล่า
โทษ ไป
ฮะ อ๋อ
เนี่ย หนูใส่เกียร์ว่างหรือเปล่า
เกียร์หน้าเว้ย
เกียร์หน้าแล้วใช่ไหม
กูใส่เกียร์หน้าแล้ว อ่ะคราวนี้เขาเลยไม่สตาร์ทเลย ขอโทษ
ไม่ได้เขากลับมาแล้ว
มันพุ่งไปนี่ หนูก็เลยเบรกเลย โอ้ย พอสตาร์ทเลยสตาร์ทไม่ติด เปิดแล้วมันไม่ติด น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรอ
น้อง เนี่ยเปล่าล่ะหนูเลี้ยวแล้วจริงๆหักจนถึงนี่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เลี้ยวมันพุ่งเข้าหาป้า
ค่อยๆไป
ไม่ใช่เอาลงเข้านะ
จับได้ไหมจะมาจับไหมจะขี่ให้
ถ้า ถ้าถ้าเธอไม่ให้ฉันหักถ้าเธอไม่ให้ฉันพุ่งมามันก็เข้านี่นะ ฝนหยุดพอดี
ไหนล่ะ เบรกยังไงเนี่ย
เบรกข้างหน้าก็กดข้างหน้า
ตื่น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 
เดี๋ยวให้เราไปวนรอบ
อาจจะนิ้วล็อกได้นะ
ๆอะไรนะ
กดอย่างนี้นิ้วโป้งนี่อาจจะนิ้วล็อกได้
ให้มันหักเลี้ยวได้ก็พอ สถานที่เราปล่อยเราทิ้งมาถ้าเกิดฝนลงเม็ด
โอ้ ยฝนลงเม็ดแล้ว
ฝนลงเม็ด
เอ้ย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 
เอ้ย เอ้ย ฝนลงเม็ดแล้ว
อ่า
ลงห้องค่ะ สาธุ โอ้ย
โอ้โห มีลมด้วย
โอ้ย ฝนมันตกอ่ะ
เราไปทางไหนอะ
เขาไปไหนแล้ว เขาเลี้ยวนี่เปล่า
เออโน่น
นี่คือการเที่ยววันฝนตกที่ดูรักตัวเองมากบอกเลย โอ้
เราจะได้ขี่ม้าไหมเนี่ย
จะขี่ไหมล่ะ
เฮ้ยแต่พอขี่ได้มันก็โอเค ถ้าตีโค้งไม่กว้างมากอะอย่างเงี้ยขึ้นลำบาก
เบี่ยงยังไงก่อน
เบีย
เปียกแค่พี่อ่ะ
เห็นแต่หน้าไกลเกินไปเอา
เห็นป่ะพี่อ่ะ
เห็น
โอ้ โห มันต้องกันกันต่อ
อ้าวแล้ว อะไรให้กี่รอบอ่ะ
ให้รอบเดียวเหรอ เขาไปไหนอ่ะ คนนั้นไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อย่าเข้าตอไม้ปะ
นู่น
เขาไปวนรอบสอง
เอากี่รอบอ่ะ กลับไม่หา
โอ้ฝนตกแล้วเนี่ย
เธอจะให้กูต่อ
ฝนตกแล้ว
กลับเลยก็ได้นะ
ฝนตกแล้ว
อะไรเนี่ย พนักงานบอกว่าของพี่ได้สองรอบครับพี่ก็ต้องเล่นสองอ้ายไอ้เหี้ยลิศไอ้เหี้ยกูไม่ยอมให้น้องกูตายกับกูแน่
กูพาชีวิตมาเสี่ยง
ไอ้เหี้ยแล้วดูผม
ไม่ต้องมาทำอะไรไม่ได้แล้วสต็อปก่อนแล้วกันนะ
หยุดถ่ายก่อนก็ได้
โอ้ค่ะ ไอ้นี่เปียกแล้ว
อ่ะ
อ๋อตอนออกไปก็ยังไม่ตกอะค่ะ
สภาพ เปียก
ไอ้ตกก็ตอนนี้
เปียก
<laughs> ครึ่งตัวแล้ว
อุ๊ย
ทำไมอะเล่นหลุดเหรอ
โอ้ โอ้มันมีแต่เสียงดังก๊อบโอเค
อ๋อ
ไปถอดเสื้อผ้าปะ
ถอดและถอดเสื้อผ้า ไปแกะแกะคืนเขา เดี๋ยวเด็กหนูก็แล้ว
ไม่อ่ะไม่กูยังใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
อ๋อยังได้ไม่เปียก
มึงแกะล็อกให้กูหน่อยดิกูหาล็อกไม่เจอ
อืม ไป โอเคขอบคุณค่ะ
ดีไม่เอารั้วไปด้วย
<laughs> เกือบแล้วอีกนิดนึงอะดับชีพชีวาวายนะ มีอย่างที่ไหน ฝนตกแดดออก
ก็นั่นไง แล้วนี่ทำ
พอกลับเข้ามาก็
หยุด
หยุด ไม่ยุติธรรมเลย
เห็นไหมไหมเนี่ย
แต่ก็เกือบตายเมื่อกี้นี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> เข้ารั้วไปสองค่ะ อีกนิดเดียวจะทะลุรั้วเขาพังแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวโค้งไม่ได้
คนคนนำทางบอกว่าเดินเข้าป่าเดินทางเข้าป่า <laughs> ก็เลยพุ่งเข้ารั้วไปเลย <laughs> ทะลุรั้วไปต้นกอนี่หักไปหมดเลย <laughs> อันนั้นอันนั้นที่เขารถคนนี้นะของหนูยังไม่ถูกหนูเบรก
เกือบตาย เกือบตายเดี๋ยวพาไป <laughs> เว้ย นะคะ การขับรถมีความเสี่ยง
ของเธอไม่อยู่ ใช่ บ้าบอมาก
ฝนตกอ่ะถ้าไม่ตกน่าจะสนุกกว่านี้แต่แค่นี้ก็ตื่นเต้นละพอละเดี๋ยวเราตอนเดี๋ยวสักประมาณบ่ายๆเราจะไปขี่ม้ากัน
นั่นอะไรไม่ได้เลย อืม แล้วไม่ขี่แล้วกลับมาขับมาขับ เอ ที วี อีกรอบ
ไม่เอา <laughs> พอแล้วไม่สนุกเลยไม่เหมือนกับที่เราขับที่นี่เลย
ใช่ไหมไร่สมบูรณ์มันมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันไม่ได้แข็งอย่างเงี้ย
อืม เคยไปขับที่นึงแต่ก็ได้แล้วก็มามานี่
เอ่ยไปแล้วว่าไร่สมบูรณ์
แล้วก็มาอะไรนะ เดี๋ยว
แวะถ่ายรูปด้วย
ว่าย เรือคันยักษ์
ไม่ไหว
เดี๋ยวเปลี่ยนเอาที่หุ้ม แบบกันน้ำมาใส่แทน
ตกน้ำไฟทำยังไง
ตกน้ำเป็นยังไง ตกน้ำมาทำยังไงไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ดูสิ แล้วฝนมาตกแล้วเมื่อวานก็ไม่ตก
เมื่อวานก็ไม่เล่น
ก็เมื่อวานกังวลกลัวว่า เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเฮ้ยแต่พอฝนตกเล่นแดดสวยแสงสวยเชียว
ไม่สวยเลยระวังโทรศัพท์เปียกไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร เครื่องนี้กันน้ำได้
อืม
ในระดับหนึ่ง
อืม นี่ค่ะ ที่เข้าที่พักค่ะ
โอเคค่ะ เข้าที่พักดีกว่า ไปจัดการเสื้อผ้า เห็นเหมือนไม่เปียกแต่เปียกนะคะ เปียกทั้งตัวเลย เหลือหลังเนี่ยแหละที่ไม่เปียก
ขาเขอด้วยดิ จุดจุดอะไรที่ขาเต็มเลย
ดู ดูขา ดูสภาพ โอเค
แล้ววันนี้คือเขาจะตกทั้งวันใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าคุ้มไหม
อะไรนะ
บรรยากาศรอบๆตอนฝนตก
ทำไม ใครจะมาอยากเดินอยู่กลางสายฝนบ้าง
นี่นะคะ ดูสภาพหลัง เปียกจริงนะคะ ไม่ได้โกหก
ก็กลางข้างหน้าให้พี่เพราะพี่ใส่แว่นแล้วพี่เป็นคนขับ
ก็ขนาดกลางไว้ยังเกือบชนรั้วขนาดนั้น ถ้าไม่กลาง
อืม ก็กล่าวว่าให้มองทางเห็นชัดๆ ไม่เคยเที่ยวอะไรพี่หรอกทำขนาดนี้มาก่อน
ชิลเชลไง ชิลเชล
นี่เที่ยวแล้วในฝนเนี่ย คราวหน้าเวลาท่องเที่ยวเลือกหน้าร้อน แต่ร้อนก็ไม่ไหวนะ
ข้างหลังสิ ฝนตกนะคะ
ฝนตกค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินข้าวค่ะ
ไปกินข้าว วันนี้เราจะไปกินอาหาร
อิตาเลียน
อิตาเลียน เนื่องจากเราได้คูปองจาก
เสร็จแล้วช่วยด้วยกัน
เที่ยวด้วยกัน